ถวายค่ะ ถวาย
อาจจะจะรับก่อนหรือถวาย
อาจารย์
ถวายก่อน
จะ
ขออนุญาตส่งเขาอะส่งทั้งตู้แล้วเดี๋ยวนับเขายังไม่ได้นับกันเลยว่าได้เหรอ
อ่ะนับได้เลย
อ่ายกยกยกอ่ะ
ไอไอไอ
อ่ะนับก่อนจะนับเลยครับ
นับแล้วใส่ซอง
จ้ะ
ค่ะ ได้ค่ะได้
นับได้เลย
เอาเอาพี่ไปนับสิยืนนิ่งเลย
นับเลย
แล้วซองพระพระอาจารย์จะซองมาขอซองขอซอง
ค่ะ เอาซองค่ะ
ซองเดียวครับ
ซองใบเดียวพอค่ะ ซองใบเดียว
ห้าหก
มีแบงค์พันรู้สึกจะ
แปดเก้าสิบสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สองพัน
นี่
สองพันอันนี้เท่าไหร่
หนึ่งพันสิคะ
สองพันสามพันนี่สามพัน
แบงค์ยี่สิบนับใบนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าอะแปดพัน
มีแบงค์ยี่สิบไหมคะ
ฮะ
ตอนนี้แปดพันละ
แบงค์ยี่สิบอันนี้สี่ใบขอใบหนึ่งห้าใบนี่ก็ร้อยหนึ่ง
แปดพันเก้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่าเก้าโอ้
เก้าเอามาห้าใบ
อันนี้ห้าใบคือร้อยหนึ่ง
อะ นี่หนึ่งพัน
เก้า
หนึ่งพันเมื่อกี้ก็มาหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หมื่น
หนึ่งหมื่น
กับเจ็ดสิบบาท
หนึ่งหมื่นเจ็ด
หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบบาท
อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดสิบบาท
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์
เงิน
หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบบาท
นบหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหมื่นกับเจ็ดสิบบาท
อืม
กาหนึ่งหมื่นเจ็ดสิบบาท
มีปากกาให้ไหมคะรบกวนหน่อยค่ะ
จ่ายเราไปไหนเลยเอาอยู่นี่มีแล้วอ๋อเขียนว่าสัก
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
สามวันหลวงพ่อ
หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบบาท
เรามีเศษเจ็ด
อ๋อ
เฮ้ยเจ็ดสิบบาท
สิบนี่คือญาติโยมเข้ามาหย่อน
จะ ถ้าเกิดงั้นต้องสูตรอีกตัวหนึ่ง
มาหย่อนเรื่องบุญ
หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบบาท
เป็นสำนัก
เราจะได้ อ่าโอเค ร่วมกันถวายหลวงพ่อ
อะพระอาจารย์ไปไหน
นี่ไงหลวงพ่อที่อยู่ตรงนี้
ไหน
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมามือมา
นาสาธุนะท่านนะมีความสุขความเจริญขอให้สมความปรารถนายิ่งมั่นขวัญยืนกุศลผลบุญใดก็ตามที่ผมทำงานที่ร่วมทำในการได้ที่ร่วมสำเร็จครั้งนี้ขอบุญกุศลนั้นจงเป็นบัตรขยายร่างกายของทั้งหลาย ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีสิ่งนั้นให้เป็นญาติวิญญาณครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้นได้รับบุญกุศลณบัดนี้เธอ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
อภิวันทนสีริตนิจังวุธาปจายโนจตารวธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรังสา
สาธุ
ขอบุญกุศลที่การในการทำวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะขออาจารย์บ้างครับทุกท่านเลยนะ